เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ทุกคนก็อยู่กับผมนะครับคิมนะครับ แล้วก็อยู่กับตัวละครใหม่นะครับชื่อว่า Roule นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าชื่อ Roule หรือเปล่านะแต่ดูจาก Time Slate แล้วมัน
รู รู
ก็นะครับเป็นตัวละคร mage สาย sup นะครับ ก็สกิลส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสกิล sup นะครับ ก็สกิลหนึ่งเนี่ยเท่าที่ผมดูเนี่ยเป็นสกิลstun mini stun นะครับสกิล2เนี่ยเอาไว้วาร์ปนะครับก็ไปดูกันเลยนะครับ ก็จากในคลิปนะครับ ก็จะเป็นคนอื่นนะครับ ไม่ใช่ผมนะครับ ผมเป็นคนเอาคลิปมาดูนะครับ เพื่อส่องให้ดูนะครับว่ามีสกิลอะไรบ้างนะครับสกิลหนึ่งเนี่ยถ้าใช้เนี่ยจะมีวงนะครับ ถ้ากดอีกทีเนี่ยจะเป็นการปล่อยบอลนะครับ ดูภาพช้ากันนะ สกิล2นะครับก็จะเป็นสกิลเปิดวงวาร์ปนะครับ เมื่อวงเนี่ยแสงเหลืองๆจากวงเนี่ยหมุนครบนะครับแล้วเราอยู่ในวงนะครับจะทำการวาร์ปกลับนะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าเพื่อนในทีมน่าจะวาร์ปกลับได้ด้วยนะครับ Ultimate Skill นะครับจะเป็นการสร้างวงเวทขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีระยะเวลานะครับ เมื่อถึงเวลาหนึ่งนะครับ วงเวทเนี่ยมันจะทำการดึงเรากลับบ้านนะครับ แล้วก็สามารถใช้สกิล2ดึงกลับได้ด้วยนะครับ ก็ ulti เนี่ยสามารถวาร์ปทั้งทีมได้นะครับ ก็คลิปนี้เป็นการแนะนำตัวใหม่แบบสั้นๆนะครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ